สะพานแขวน Hussaini ปากีสถาน สะพานแขวนที่อันตรายที่สุดในโลก สะพานแขวนนั้นมักเป็นจุดที่เที่ยวถ่ายรูปสวยเสมอไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตาม แต่ถ้าเป็นที่นี่รับรองใครก็ไม่มีสมาธิจะถ่ายภาพแน่ๆ เพราะมันคือสะพานแขวน Hussaini ที่ได้ชื่อว่าเป็นสะพานแขวนที่อันตรายที่สุดในโลก สะพานแขวน Hussaini ตั้งอยู่ในหุบเขาฮันซา แขวนอยู่เหนือทะเลสาบโบริสทางภาคเหนือของประเทศปากีสถาน สร้างขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด สภาพก็ร่องแร่ง จนตะร่วงแหล่มิร่วงแหล่ แถมยังมีเพียงลวดสลิงขึง และลวดมัดท่อนไม้ไว้ห่างๆ การเกินกว่าจะเดินได้สบายๆ และด้วยความห่างไกลผู้คนอยู่กลางหุบเขาห่างไกลขนาดนี้ เวลาเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาทำให้การช่วยเหลือเข้าถึงได้ยากมาก แม้จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่หลายคนแนะนำให้ไปเที่ยว แต่ก็ไม่แนะนำให้ลองข้ามเด็ดขาด